อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้คือได้คน
ได้ได้เรียบร้อยแล้วครับครับ
ระยะเวลาสามเดือนจะทำทันเนาะเพราะว่ามันจะต้องลอง
ทันครับ
เข้าระบบทางรัฐวันนี้ ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ล่าสุด และสำหรับเฟส สาม จะได้รับเงินวันไหนไปติดตามกันเลยครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่มกุ้งTV ชัดเจนทุกข่าวสารก้าวทันโลก นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยแล้วนะครับว่า ความคืบหน้าการดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านผู้สูงอายุโดยการจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานั้นนะครับ ระบุว่ารัฐบาลยืนยันว่าจะโอนเงินก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด โดยขั้นตอนในขณะนี้คือการส่งข้อมูลจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือองค์การมหาชนหรือ ดี จี เอ นะครับ มาที่กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะครับ กำหนดวันโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะเป็นวันไหน นายจุลพันธ์ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง สำหรับผู้สูงอายุ พร้อมโอนก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้แน่นอนนะครับ ส่วนว่าจะเป็นวันไหนนั้น ขอนัดหมายเวลากับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเสียก่อน จึงจะขอวันที่โอนเงินได้นะครับ แจ้งวันเข้าระบบแอปทางรัฐหรือซูเปอร์แอป ประกาศรายชื่อผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ล่าสุดนะครับ กระทรวงการคลังจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือเป็นช่องทางเดียวที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ โดยจะมีการส่งข้อมูลให้กับ ดี จี เอ เพื่อให้นำเข้าระบบทางรัฐนะครับ คุณสมบัติคนที่ได้รับเงินเดือนมกราคมปี สองห้าหกแปด หรือการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ใครจะได้รับบ้างนะครับ หนึ่ง ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ได้สำเร็จนะครับ สอง มีสัญชาติไทย สาม มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด หรือเกิดก่อนในวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ สี่ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับภาษีปี สองห้าหกหก นะครับ ห้า ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน พศ สองห้าหกเจ็ด หก ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ หรือในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภท ได้แก่นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่าง ผู้ต้องกักขัง และผู้ต้องกักกันนะครับ ตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ข้อ เก้า ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้า ห้าหกเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับ การโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ให้กับกลุ่มเปราะบางจะดำเนินการโอนให้ สาม ครั้งนะครับ และถ้าหากว่าทำไม่ทันตามเงื่อนไขก็อดได้เงินทันที ในกรณีจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรก จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำหรือรีไทร์ให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน สาม ครั้งนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ล่าสุดแจกเงินคนทั่วไปจะได้เงินวันไหน นายประเสริฐจันทร์รวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ หก มกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา
ตอนนี้คือได้คน
ได้ได้เรียบร้อยแล้วครับครับ
ระยะเวลาสามเดือนจะทำทันเนาะเพราะว่ามันจะต้องทดลองอะไรอีกหลายๆอย่าง
ทันครับ เรามีเวลาทดลอง คิดว่าเราใช้เวลาร่วมเดือนในการทดลองแล้ว ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว จะทดลองประมาณประมาณมีนาคมเฟสสามนี่จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะเพราะว่าไม่ได้เป็นการให้โดยตรง แต่เป็นการ บริโภคสินค้าเพราะนั้น process ต่างๆมันต้องมีกระบวนการในการลงทะเบียนในการอะไรอาจจะ มีความ มีขั้นตอนที่หลากหลายกว่านะครับ
นายประเสริฐได้กล่าวต่อว่าขณะนี้ระบบแอปทางรัฐหรือซูเปอร์แอปใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งจะมีการทดลองระบบประมาณ หนึ่ง เดือน และสามารถรองรับการใช้งานผู้ที่ลงทะเบียนกว่า สามสิบ ล้านคนได้ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอนง่าย